สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะคะ พอดีว่าตอนเช้าเนี่ยแฟน เกริ่นกับส้มไว้ว่าวันนี้แกจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆอะค่ะ ให้กับวันเกิดส้มอาทิตย์ที่ถึงเนี่ยค่ะอาทิตย์หน้าพอดีว่าแกไม่อยู่ แกก็เลยจะทำเซอร์ไพรส์วันนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำเป็นไม่รู้นะคะ แล้วก็แอบตื่นเต้นนะคะว่ามันคืออะไรเงี้ยค่ะ ส้มก็เลยจะทำคลิปเนี้ยไว้เพื่อเก็บไว้เป็นความประทับใจแล้วก็ความทรงจำเนี่ยค่ะ จะได้เห็นถึงความน่ารักของแกด้วย แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ยังไงลองติดตามดูนะคะว่าแกจะทำเซอร์ไพรส์อะไร แล้วก็แกจะทำยังไงเนี่ยค่ะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยแกออกจากบ้านไปแต่เช้า แล้วก็ถามอะไรก็ไม่ตอบนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงมาดูกันนะคะ ตอนนี้แกอยู่ข้างบนค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เรามาเปิดกล่องกันนะคะ ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน What?
Wow. Wow. She can cook for us now. Yes, yes, yes. Wow.
ขอ หัวเราะดังๆ
For her cooking video. Yes, yes, yes.
ว้าว กระทะค่ะ เอาไว้ทำอาหาร
Wow. Yes.
ดูหน้าสิ
มันยังมีของที่น่าดีใจกว่านี้อีกครับ
มันอะไร
มันยังมีของที่น่าดีใจกว่านี้อีกแม่
ของขวัญวันเกิดให้กระทะค่ะ สัญญาว่าจะทำอาหารให้อร่อย Thank you so much.
Yeah. Now she can cook for us.
ไม่แม่เดี๋ยวมันจะมีของที่แม่จะดีใจกว่านั้นอีก
ไม่ต้องพูดก็ได้ไหม
มันมีของที่
โอเค
Okay, that's done.
ค่ะหลังจากที่ โดนแฟนเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดนะคะ คือกระทะค่ะ ได้กระทะมาใบหนึ่ง <laughs> แล้วตอนนี้เนี่ยแฟนจะพาไปกินข้าวนะคะ เราจะไปที่ร้านอาหาร คงไม่ต้องเดานะคะว่าจะกินอะไร กินปูอีกแล้วค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไงจะเก็บภาพบรรยากาศการกินปูมาให้ดูนะคะ ว่าปูที่ลาสเวกัสเนี่ยจะสดเหมือนที่ซานฟรานซิสโกไหมนะคะ แล้วไงติดตามดูนะคะ
Maybe it's different from we went to like I can't remember where is it. Somewhere.
ค่ะ กินหอยตัวแรกนะคะ ที่นี่เขาจะกินกับน่าจะเป็นเหมือนซอสพริกเหยาะไปนิดนึง ตัวนี้แฟนบอกเผ็ดนะคะ ตามด้วย มะนาว บ้านเราจะกินกับน้ำพริกเผาใช่ไหมคะ มะนาวไปนิดนึง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขิงนะคะ แต่ไม่ใส่ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันเลย อืม อร่อยหอยสด ค่ะตัวนี้เป็นมินิคัพเค้กนะคะ มันเหมือน หอยจ้อปูจ้อบ้านเราอะค่ะ แต่ เนื้อปูเน้นๆเลย หน้าตาน่ากินมากคิม
Seafood restaurant.
Yeah.
อันนี้เป็นซุปปูค่ะ
Yeah, it's right in the middle. Yep.
Got it. Can I get okay, enjoy.
Thank you.
อันนี้เป็นปูไข่ ปูนิ่มทอดค่ะ กินได้ทั้งตัวเลย ปูนิ่มค่ะ กรอบด้วย
There we go. Yep.
อืม ชอบมากเลย สดมาก อืม ร้อน
I love how Kim gets nothing.
โอเคค่ะ ปูตัวใหญ่สี่ตัวค่ะ อะไรอ่ะ
What? Swadika! Happy birthday!
จะทำอะไร
Birthday present!
ภาษาไทยเขา
So, close your eyes. Close your eyes.
โอเค
Okay, open your eyes. Here.
คืออะไรอ่ะ
<laughs>
อ๋อ this one for
That's what you were waiting for.
แม่เขาแม่สามารถกลับเมืองไทยได้แล้วนะ
โอ้ดีใจมากเลยค่ะ ได้ใบอนุญาตทำงานของอเมริกาแล้วค่ะ ใบเนี้ยรอมาเกือบปีนะคะ โอ้ดีใจอ่ะ Thank you.
Okay, now there's one more thing in there.
อะไรอะคิม
แม่จะดีใจกว่านั้น
ยิ้มทั้งวันวันนี้ วันเดียว
Happy birthday present.
ขอบคุณค่ะ อ๋อ Thank you. I like this. สร้อยข้อมือค่ะ น่ารักมาก Can you that for me? This is my size.
I already tried it.
ได้สร้อยข้อมือทองหนึ่งเส้น ดีใจ Thank you. และที่สำคัญเนี่ยค่ะ ได้ใบ combo card ใบนี้มาอยู่ที่นี่เกือบปีเพื่อจะรอ แต่ว่าเดี๋ยวรอสัมภาษณ์ green card ด้วยนะคะ แต่ใบเนี้ยเราสามารถเดินทางนอกประเทศได้ แล้วก็ทำงานได้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ดีใจ
Bumbarat Kuntai. I did it. Yes.
No, you don't.
โอเคค่ะ หมดไปแล้วอีกหนึ่งวันตอนนี้อิ่มแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้าน วันนี้มีความสุขมากค่ะแฟนเซอร์ไพรส์ของขวัญเล็กน้อยๆค่ะ
Bacon.
แล้วก็พามากินอาหารทะเลค่ะ
Go home.
เซอร์ไพรส์ วันเกิดค่ะ ล่วงหน้า
Ice cream.
โอเคค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่ส้มชอบนะคะแล้วยังไงเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบ แล้วก็ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะคะ บน Facebook ค่ะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ Good night ค่ะ
ขอบคุณ go home.
Right
ขอบคุณ go home
ขอบคุณ go home.
แฟนน่ารักมาก โอเคค่ะ